สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม IKissz นะครับผมอยู่กับการ์ด tier 1นะครับผมว่าแลกใบไหนเนี่ยจะ earn ได้บ้างนะครับ ซึ่งการ์ด tier 1เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ 108 ใบนะครับผมเท่าที่ผมดูข้อมูลจากในเว็บมาเนาะอ่ะแล้วก็รูปก็ตามนี้นะครับการ์ดก็ใบที่สำคัญที่สุดนะครับของ top การ์ด tier 1นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็มีเจ้าปู่ Hermit นะครับประมาณ 9 ออนนะครับแล้วก็การ์ดแลบ10 ออน Mimic นะครับเพิ่มฟรีนะครับ 13 ออน Ancient Mimic นะครับเป็น mini boss เนาะ20 ไอออน แล้วก็การ์ดแลบอีก 20 ไอออน Green Maiden ประมาณ 20 แล้วก็อันนี้เป็นดันใหม่นะครับผมดันที่ยังไม่เข้ามาเนาะเขาก็เอามาแลกนะครับ ก็ได้ประมาณ 20 ไอออนนะครับ แล้วก็การ์ด Assassin Cost เนาะประมาณ 30 ไอออน ไฮโด 45 นะครับ แล้วก็มีการ์ดแลบอีกที่ยังไม่รู้ราคานะครับผม แล้วก็จะมีพวก mini boss นะครับโปโปลิงกระต่ายนะครับ หรือว่ากบเขียวนะครับผม ซึ่งอันนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าผมจะแลกการ์ด tier 1นะครับผมก็มาดูในเกมเนาะเนี่ยนะครับ เวลาเรามานะครับเราจะอยู่ด้านเนี่ยนะครับของพอนเทล่านะครับ เรามาพอนเทล่าเราก็ออกด้านซ้ายมือของเมืองนะครับนี่เดินกลับมาให้ดูนะครับ อยู่ซ้ายเมืองของพอนเทล่านะ เราออก warp มานะครับผมแล้วก็เดินขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมนี่ เดินขึ้นมานะครับมันจะมีตรงนี้เนาะ นะครับแล้วมันจะมีเจ้าโปโปลิงตัวใหญ่เนี่ยโปลิงคิงนะครับ แล้วเราก็มากด combine การ์ดเนี่ยถ้าเรามีการ์ดเลเวลไหนบ้างนะครับเขาก็จะบอกเราหมดเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งอันนี้ผมมี tier 1เนาะผมก็จะแลก tier 1นะครับผมเนี่ยจะมีมูหนัก3ใบบอลกัน1ใบนะผมไปล่ามานะ จะใส่เข้าไปนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้การ์ดที่คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับเนี่ย มันก็จะ หมุนสุ่มให้เรานะครับว่าเราจะได้การ์ดใบไหนนะแต่อุ้ยโอ้เมื่อกี้ โอ้โห เนี่ยนะครับอ่ะมันก็จะเป็น4ใบแรก1ใบนะครับ สรุปผมได้การ์ดสตริงนะครับผม <laughs> ซึ่งก็ไม่มีราคาเนาะอ่ะอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากลุ้นนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม